ดอกงิ้วแห้งค่ะพี่น้องยายปลาไปตากลมแล้วค่ะ แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะจะเอามาแพ็คค่ะพี่น้องมาแพ็คเพื่อไปกินในต่างแดนเนาะนะคะ ยายปลาก็ซื้อ ถุง ซีดมานะคะซีดสุญญากาศมานะคะเพื่อที่จะเอามาแพ็คทำ ใส่ของเนาะนะคะที่จะไปกินในต่างแดนนะ ยายปลาต้องซีดเอาทำตุกถุงก่อนนะคะ ตัดตามความยาวความใหญ่เราความยาวตามที่ต้องการเลยนะคะว่าเราต้องการ ยาวขนาดไหนนะคะเราตัดได้เลยนะคะตัดเองนะคะแล้วก็ทำถุงเองตูดถุงเองเนาะนะคะ นะคะเครื่องซีดสูญญากาศนะคะ ก็ราคา200กว่าบาทนะพี่น้องก็ซื้อมาใช้ได้นะคะเนี่ยค่ะก็ซีดเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าไม่มั่นใจนะคะว่าเอ๊ะลมมันจะออกไหมเราซีดอีกรอบได้นะคะยายปาก็ไม่มั่นใจยายปาก็ซีด อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้ตูดถุงเขาไม่ให้มีลมเข้าเนาะนะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้ว นะคะ ซีดเรียบร้อยแล้วเราไม่มั่นใจเราก็ขี้ปากถุงดูเนาะนะคะ เอามือเข้าไป ล้วงๆดูได้นะคะว่าเอ๊ะ มันรั่วไหมอะไรไหมนะคะมันยังมีลมออกไหมนะคะถ้าไม่มีลมออกเราก็ สามารถซิป เอาดอกงิ้วหรือผักอะไรใส่ไปได้เลยนะคะนี่ยายปาก็จะแพ็คนะคะ สูญญากาศดอกงิ้วเนาะนะคะดอกงิ้วแห้งนะคะ มันแห้งเกินได้เลยพี่น้องนะคะถ้าเวลาจะกินต้องเอามาแช่น้ำก่อนนะคะมันเก็บได้กินนานเนาะนะคะ นะคะ ยายปาก็จะทำถุงขนาดนี้เนาะนะคะ ซีดเพื่อเอาไปกินนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ไล่ลมออกอะพี่น้องก็จะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยดูดอมลมออกนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะเก็บไว้กินนานนะคะพี่น้องถ้ามัน ไล่ลมออกมันแห้งขนาดนี้นะคะ